คุณตากำลังคลุกกล้วยทานกับยาครึ่งชั่วโมง พ่อกินยาเลขหนึ่งนะพ่อจ๋า สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มากพี่
สวัสดีค่ะ
เบลใช้โอเลผสานไนอาซินาไมด์ช่วยลดเลือนริ้วรอยสะสมใน ยี่สิบแปด วัน เพื่อผิวดูเด้งอ่อนวัยโอเลรีเจเนริส
ขอบคุณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ผิวให้วิตามินซี สี่สิบ เท่า ดูชุ่มชื้นคูณสองผิวดูกระจ่างใสไม่เหนียวผิวสู้กลับผิวใสอย่างโกใหม่นีเวีย
มาม่าต้มยำกุ้งเปรี้ยว ใหม่โจ๊กขับรถมาม่าต้มยำกุ้งเปรี้ยวแซ่บรสมาม่าหมูสับหอมหมูสับแม่เดียวกันอร่อยเหมือนกันแท้มาม่าโจ๊กขับอร่อย
แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระเซ็นไม่ฉุนแถมมีหลายเฉดสีให้คุณเลือกสวยปิดผมขาวได้สนิทให้สีผมสวยด้วยตัวคุณเองสิคะเลือกสวยได้ในแบบที่คุณโอเค
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ขอบคุณคนไทยที่ร่วมใจมาให้เล่ากันแล้ว
วันนี้เรารวบรวมความรักของเหล่าดาราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาให้ทุกคนได้ชม รักคลั่งรักขนาดไหน
ไม่ครับผมรักเมียผมมาก
เขาจะมีกุหลาบถ้าเขามีตังค์หน่อยเขาก็จะเสียบแบงค์ใส่
ที่รัก
เสือสิงกระทิงแซ่บ
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
นาฬิกานี้เนี่ยอาจจะช่วยลบปมในอดีตให้คุณได้ ถ้าจะมาหาความจริงที่คริสมันตายก็ต้องที่นี่แหละ
คิดมานี่สิฝากสอนงานเด็กใหม่ด้วย
อาบน้ำตัวหอมเลยนะ
แกกับฉันน่ะมันกระดูกระเบิดอ่ะ
ไทม์ผ่านเวลาเริ่ม เก้า มกราคมนี้ ดูทีวีกด สามสิบสามดู
คุณตากำลังคลุกกล้วยนะคะ
ความสุขรับปีใหม่ด้วยละครใหม่ที่
คลุกกล้วยกินกับยาหลังอาหารนะคะ ขอบคุณที่อยู่และให้กำลังใจคุณตานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วาดรอยยิ้มสะกดใจแบบฟีกู๊ด รักช่วงทุ่งเริ่มต้นความสุขกับละครใหม่เดือนมกราคม
ซื้อเจ็บมันอยู่เจอ
กินก๋วยเตี๋ยว
อร่อยแบบอร่อยเลิศเลยอร่อยมากเนื้อล้วนๆไม่กี่รู้ก็ไม่มีไส้ก็ไม่มีอันนั้นมีกระสือ ดีเครื่องดื่มปลาน้ำเงินราดพริกครับ
สวัสดีค่ะ
ซอสที่เป็นตัวน้ำผัด
เจลว่านหาง ราคาอะไร ประหยัดมากเลยค่ะจ้า
ดูมือถือ
<laughs> ขอบคุณนะคะ คุณออฟสวนปันลักษ์นะคะ บอกว่าเจลว่านหาง
อาจจะช่วยลบปมในอดีตของคุณได้ ถ้าจะหา
ราคาประหยัดมากเลยค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
ฝากสอนงานเด็กใหม่ด้วย
อาบน้ำตัวหอมเลยนะ
แกกับฉันน่ะมันกระดูกคนละเบอร์กัน
ทางผ่านเวลาเริ่ม เก้า มกราคมนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ขอบคุณ สองพันสามร้อย ไลค์ค่ะ ขอบคุณผู้เข้าร่วม เข้าร่วมชมและให้กำลังใจ อยู่ให้กำลังใจคุณตานะคะ คุณตากำลังจะทานยาก็ครึ่งชั่วโมงนะคะ รอเวลา <laughs> รอเวลาหลังอาหารครึ่งชั่วโมง
ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จครั้งเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes Nissan ครั้งแรกกับคู่ซักเราจากไทยดีข้าวสารเซรั่มพรีเมียมโรสวอเตอร์ใช้คู่กันสะอาดหอมนาน สิบห้า สัปดาห์
อืมอร่อยจัง
โอ้อยากได้จัง
อยากให้
สติ๊กเกอร์ช็อกกี้ช็อกกี้ติดที่ไหนก็สนุกช็อกกี้ช็อกกี้แถมฟรีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมใน